สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ สิพามาตำส้มสายบัวเด้อค่ะเด้อ เก็บมาหิวหิวเมื่อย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  ตำส้มสายบัวกินกับข้าว นี่คือสมัยโบราณ
พี่ไอ้ไหน
ตำส้มสายบัวก็คล้ายๆตำส้มทั่วไปแหละค่ะพี่น้อง
มา
ตำส้มสายบัว
ตะโดยมา
กุ้งสดตำส้มสายบัวปลาหมึกตำส้มไหลบัว ตำทะเล
เออ
มื้อนี้บ่มีมดแดงปกติตำส้มสายบัวใส่มดแดงจังแซ่บ ล้างแล้ว มาตาโดย ตาโดยแล้วก็ขี้คร้านท่าแล้ว
มาตะโดยนะ
กินข้าวตรงเวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงตาโดยกินข้าวเที่ยงเพะ สิมากินน้ำบ่ล่ะ
คนอยู่เฮือนเนาะ
แม่น
เออ
คนอยู่เฮือนคนอยู่เฮือน
สิมีเวียกหยังถ้าแต่กินข้าว
เขา
เฝ้าแต่เฮือน
แต่อู
เฝ้าแต่อู ออกมากิน
มาเด้อ
กันเด้อ
ยายโอเราอยู่เฮือนบ่
จากยายโออยู่เฮือนเราตื่น
รถ
ใส่อีกจักหน่อยนะ
พอ
ใส่อีกให้ผมจักหน่อยเนี่ย
บ่ เดี๋ยวใส่ปลาแดกดิ
ลูกวิทย์เคยตำบัวบ่
เคยอยู่ครับ
ตำแซ่บๆได้
แซ่บครับผมใส่ผงชูรส คันบ่ใส่ <laughs> จั่งบ่แซ่บ พอ
อันนี้มันออกน้ำตัวตำส้มสายบัว
อ๋อ
เขาต้องใส่ปลาแดกหลายๆบ่เชื่อเลยเชื่อเพราะว่าตำมา41ปีล่ะ
พอแล้วพอซิมก่อนครับซิมก่อนก็ได้ อ๋อ
อ้าว
ตั้งแต่เกิด แต่หูทั่วมา
บักนาว
บ่มีมดแดงมื้อนี้
สมๆมดแดงมันหวาน
นาว
ตำสายบัวนี่ต้องเปรี้ยวๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง
หวาน เปรี้ยวบ่แซ่บ
ค่ะ ขาหอมปีอยู่
หอมเปรี้ยวก็บ่ได้
แล้วก็ใส่หอมปี
เดี๋ยวเขาพัดเองน่ะ
ใส่หมูแดงนี่จับเลย
อืม
กินก่อนเอาของเขาเลย
เอาคนคนคนอายคน
คนเลย
ปล่อย
มาขอมา
แน่เขาก็ตั้มใส่ข้าวคั่วนำ
อ๋อพอ
ร้อยมากเลย
โถ่
แล้วว่ามาเขา
ตำส้มสายบัวค่ะพี่น้องมาเด้อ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 พี่น้องตำส้มสายบัวแล้วล่ะ
แซ่บๆมากินด้วยกัน
แล้วก็ผัดมาม่า
กับห่อหมก
มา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  ลุยเลยตะโดย
นะเอาเลยดิ
มา
เข่าด้วยพี่น้อง
มา
พี่น้อง
สวัสดีครับ
เป็นหยังดอกกี้เขา คนเฒ่า
มาครับพี่น้อง
ว้าคือแสบว่ะ
เอาจานหน่อยมาให้หน่อยเฮ้ย
จะเหม็นๆน่ะล่ะ
หน่อยเดี๋ยวว่าเหม็นๆไหม
หมูจันมันเหม็นๆว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บที่สุด
แซ่บแซ่บเยี่ยมเลย
ของใหม่
มา
น้ำหมดสองจอกสามจอก
อืม
พิจารณา
ทนหาบเอาตะโดด
โอ้ย
ตะทองมันบ่ทนหาบ
มันเป็นข้วยเขาขายถิ่มนะแต่มันกำลังใหญ่เลย
คนสังงามไม่กินเนาะ
น้ำ ก็ได้เยื่อเนาะน้ำสาเขาหมายลงเลย
เลี้ยงยากสิ
ตะกี้เนาะ
ลงกับมันนอนขี่ปวดเลย
โอ้ย
มา
กล้วยมันนอนขี่ปวดเลยเลย
ตะกี้นะ
เหลือแต่ตะกี้นั่นแหละ
ไปหาเขียด
นะ
ตาเพ่ง กับยายของ ตาเพ่งเราไปเอาหนาใหม่กิน กินหมดแล้วว่าโอ้ยกูโทษตักใหม่กินเดี๋ยวแล้ว
เนี่ย
แต่เพ่งไป
จะเอาช้อนกลางไปสดนะ
เออ
ตามดาว
โอ้ย คอยอุตส่าห์ใส่ช้อนกลางตักไป
ใส่ส่วนถือไหวไว้ถือมา
เนี่ย
อย่ามาถืออย่ามาถือกับมัน
เอาเถอะจ้ะ
อะ
เออเอาไว้นั่นแหละ
เที่ยวไหมอ้าวสอดกลางมันไม่กินเลย
โอ้ ยอย่ามาใส่
เอาไว้นะถือผู้เดียวนั่นนะ
เที่ยวไปจ่า มัน มันเยอะเลยเทียน ใครกินแล้วคนว่าเนี่ยถ้ามันไม่กินแล้วคนเสียมาเลย นะ
เขาไปอสมเขาก็กินหรือว่าอสมส่งเขาก็ต้องเอาเงินกัน เขายังต่อกันอีกอยู่ดัง
เอาซะมากเขา ตัดอยู่เหงามันก็ล้มลงแล้วนี่สองงา
ส่วนมะขามโรงเรียนเนี่ยนี่ว่ามันบ่ได้มันสุกหรอกมันย้อนมันขึ้นบ่ได้ ถ้าได้กินเอาไว้มันสุกเต็ม เดี๋ยวนี้ ตามผู้ใดพาไปขึ้นก็บ่มีคน
บ่เขาสิเพิ่น
บ่
มันมากิน แต่สั่ง
มื้อแลงซื้อหมูอยู่ไส
ซื้อหมูอยู่สนมอ้วนน่ะอยู่น้องคมดิ
มื้อแรกก็วันพฤหัส
น้องคมนั่นดิ
ครับหมู่บ้านก็ไปเหรอ
วันพฤหัส
ไปกับไปอีกว่ะ
มันจะแนวเดิมๆ
นี่ก็พฤหัสคือกัน
ว่าไปแนวเดิมสิไปแนวไหน
แบบ
น่ะ ผมหวังบอกเป็นนั่นเลยจังไรบอก
ก็คนบ่มักเนาะ เขากินมาแต่หน่อยเนาะกับเขา เออ
บ่กินกับอันนี้
ตามกินกับเขา
แล้วเว้นไปเนาะตะโดย
แล้วแรงคุณกินครั้งแรกน้ำ
กับข้าวเหนียว
เขาตำกิน เห็นอาเตียสิ
กินหุงก็ข้าวเหนียวเนาะสุดยอดเลย
เผ็ด เผ็ดเผ็ดอยู่เผ็ด
มันเถามันหาบัวหาก็ย่ำสมที่เขาเว้นเลย
ได้เผ็ดเลย ตำบัวนะบ่เผ็ด
ต้มบัว
เสียได
อาเจียอะไร
เว้ยหมู่เฮานอนหน้า
ตอนนี้อย่างเลย
ฮะ
ตอน มันมีอยู่สองตอนอยู่
เตี้ยใส่ ตอนหนังสับปะแดก
แม่น
อยู่นั่น
นี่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 
อย่างที่จริงเนี่ยเปีย
ที่บ่อยากกินป่นเขียดก็ ลงเอาบัวในสาอันนี้มาตำสมกิน
ตะกี้นะ
เออ
มาอยากกินปนเขียด
อืม
แต่ว่า เนี่ยเขียดหาเขียด
บ่ตะกี้หาเขียดเห็ดหลุมเนาะ
หลุมก็ได้เออมัดเขาก็ได้มันบ่ทนกินได้ก็เขียด
มัน
แม่นอยู่
มัดน้ำเป็นออกทีละหกตู้
แปลกเนาะตาด้วยกับว่าหูความเอาบัวแดงไปปล่อยไปซะ
เอาเท่านี้เอานี่เท้าเท้า
โอ้ยมีอยู่ตัวภาษาไปปล่อยอยู่เงาหนึ่ง
อืม
นั่นเอาอีกเหรอ
ก็ไปถิ่มก่อนนึง
ป้านั่นไปสามันเป็นบัวนี่สาดี ว่าแสดงว่ามาตัวกะคักเลย
บ่อยากเว้าดอก
ป้านั่นไปสาว่ะ
บ่อยากเว้าดอก
บัวเกิดในสามันยังว่าตำรวจบ่มีบัวในสาอยู่
มีอยู่ก่อนเดียว เอาไปถิ่มอยู่หัว
แสดงว่ามันไปบ่ถึง ไปบ่ถึงสา
นั่งก่อนแล้วเจอมาถือข่าวก่อน เขากินอิ่มกันเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ปีนี้ตาโดยไปแง่ไข่มดแดงเด้อ
อืม
แง่แข่งกัน
อืม
ผู้ละใหม่ผู้ละนั่นเลย
ไม่
ครับ
โอ้มันได้ตัวใหญ่เลย
เรากินข้าวอิ่ม
<laughs> ไม่ได้
เป็นแง่แคมไผล่ะ แกเอาอีก
แม่นครับ
มันได้อัน มันได้กล้วยแก่เผ็ด
ก็ใหญ่เลย
กินแล้วนอนพักผ่อนกายยากินแล้วนั่งปวดหลังตายหา กินแล้วพักผ่อนนะคะคุณยายแค่นี้แหละนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ